สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ มาดูปลาที่ห้องกุ๋งกิ๋งกันไหมคะ <laughs> นี่ไง ตู้ปลาแสนสวยของคุณพ่อ คุณพ่อของกุ๋งกิ๋งชอบเลี้ยงปลาค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ช่วยคุณพ่อตกแต่งตู้ปลาจนออกมาได้สวยขนาดนี้ แต่ตอนนี้ตู้ปลาก็เริ่มสกปรกแล้ว คุณพ่อก็เลยให้กุ๋งกิ๋งช่วยเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาค่ะ กุ๋งกิ๋งเลยนึกการทดลองสนุกๆออก และอยากจะมาชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า กาลักน้ำ กาลักน้ำคือ การถ่ายเทของเหลวจากที่สูงหรือภาชนะใบที่สูงกว่าไปหาที่ต่ำ โดยไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ใช้ท่อ หลอด หรือสายยางค่ะ ซึ่งกุ๋งกิ๋งจะใช้นี่เลย หลอดค่ะเพื่อนๆ ใครอยากทำการทดลองแบบกุ๋งกิ๋ง ก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย เรามาเตรียมของสำหรับการทดลองกาลักน้ำกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์ประกอบด้วย ภาชนะที่มีความสูงต่างกันจำนวน2ใบ หลอดแบบงอได้หลายๆหลอด กรรไกร และน้ำเปล่าค่ะ กุ๋งกิ๋งใส่สีผสมอาหารลงไปในน้ำด้วย เพื่อเพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ การลักน้ำมีหลายวิธีมากๆ เช่น ใช้ปากดูดปลายหลอดด้านหนึ่งแล้วปล่อยน้ำ น้ำก็จะไหลออกมา แต่วันนี้กุ๋งกิ๋งจะมาชวนเพื่อนๆทำการทดลองกาลักน้ำอีก2วิธีค่ะ มาเริ่มที่การทดลองแรกกันเลย ใช้หลอดแบบงอ1หลอด จุ่มหลอดด้านที่ยาวลงไปในภาชนะใบที่สูงกว่า พร้อมเอามืออุดหลอดด้านที่สั้นกว่าไว้ แล้วเขย่าหลอดขึ้นลง จากนั้นน้ำจากภาชนะใบที่อยู่สูงกว่า จะไหลลงสู่ภาชนะใบที่อยู่ต่ำกว่าค่ะ มาลองดูกัน จับตาดูดีๆนะ 1 2 3 ว้าว น้ำไหลออกมาได้จริงๆด้วย ส่วนการทดลองที่ 2 เป็นกาลักน้ำแบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องเขย่าหลอด และไม่ต้องใช้มือดันค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลย เริ่มจากเอาหลอดแบบงอแบบนี้มา3หลอด แล้วก็ตัดให้สั้นค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะต้องนำหลอด3อันนี้มาต่อกันให้เป็นรูปตัว M เดี๋ยวกุ๋งกิ๋งทำให้ดูนะ ทำแบบนี้ เอากรรไกรตัดที่ปลายหลอดค่ะ ตัดนิดเดียวนะ แล้วก็เอาหลอดที่ตัดปลายแล้ว เสียบเข้ากับหลอดที่ไม่ได้ตัด เสียบเข้ากันให้แน่นเลยนะ แล้วก็เอาหลอดอันที่สองเสียบเข้ากับหลอดอันที่สาม ได้แล้วค่ะ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะ ว่าส่วนงอส่วนแรกต้องอยู่ต่ำกว่าส่วนงอส่วนที่สองได้อุปกรณ์ถ่ายเทน้ำแล้ว เรามาทดลองกัน เอาหลอดด้านนี้จุ่มลงไปในแก้วใบที่อยู่สูงกว่า แล้วก็เอาปลายหลอดอีกด้านจุ่มลงไปในแก้วที่อยู่ต่ำกว่า คราวนี้จับตาดูดีๆนะ ว่าน้ำในแก้วนี้จะไปอยู่ในแก้วนี้ได้หรือเปล่า ตื่นเต้นจังเลยค่ะ <laughs> ว้าวว้าวว้าวได้จริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าหลอดแค่นี้จะสามารถส่งน้ำจากแก้วใบหนึ่งไปยังแก้วอีกใบหนึ่งได้ เพื่อนๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไมน้ำถึงไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้ แนวคิดนี้มาจากกาลักน้ำค่ะ กาลักน้ำคือการถ่ายเทของเหลวจากที่สูงหรือภาชนะใบที่สูงไปหาที่ต่ำโดยไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ใช้ท่อ หลอด หรือสายยาง ซึ่งในกิจกรรมนี้กุ๋งกิ๋งใช้หลอดค่ะเพื่อนๆ และสาเหตุที่หลอดช่วยให้น้ำไหลไปได้ เนื่องจากแรงดันอากาศที่อยู่รอบๆ ช่วยในการดันน้ำจากที่สูงไปยังที่ต่ำ อธิบายแบบให้เพื่อนๆเห็นภาพก็คือ เมื่อเราใส่หลอดลงไปในภาชนะ น้ำจะไหลไปตามความโน้มถ่วง และพอน้ำไหลไปแล้ว ก็จะเกิดสุญญากาศในหลอด แรงดันอากาศจึงเข้าไปดันน้ำในหลอดให้ไหลออกมานั่นเอง วันนี้กุ๋งกิ๋งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องการลักน้ำกันแล้ว สนุกกันใช่ไหมคะ <laughs> ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้ในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า เวลา 4 โมงเย็นทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ